เริ่มเข้าสู่บทเท่ๆของคาซึยะกันบ้างแล้ว และผมบอกเลยบทสร้างหนังของภาค 3 นั้น พระเอกเป็นอะไรที่ดูเท่และพัฒนาตัวเองสุดๆ เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมต่อ NEKO MIMI จะมาสปอยเนื้อหาสะดุดรักยัยแฟนเช่า ภาค 3 ตอนที่ 1 แต่ก่อนจะเข้าเรื่องสำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็สามารถสนับสนุนค่ามาม่าได้ที่ทัวเล็ตตามภาพนี้เลย โอเคเข้าเรื่องหลังจากที่มิตสึฮาระยอมรับที่จะสร้างหนังด้วย ซึ่งในฉากนั้นเธอร้องไห้หนักมากๆ ทีนี้แหละพอมาแช่น้ำปุ๊บ เธอนี่เขินตัวเองสุดๆ ตอนนั้นฉันทำหน้ายังไงนะ แต่ไม่ว่าจะร้องไห้หรือตอนนี้ ผมก็คิดว่าเธอก็ยังน่ารักน่าขยี้ใจอยู่ดีนั่นแหละ คนอะไร น่ารักทั้งตอนร้องทั้งตอนแช่น้ำ <laughs> กลับมาดูพระเอกกันบ้าง ตอนนี้ก็กำลังไปที่สำนักงานเว็บระดมทุนเลย แต่พี่แกก็โดนเตือนมาอย่างจัดเต็มเลย นี่คุณดูถูกเว็บระดมทุนอยู่หรือเปล่าเนี่ย รูปปกหน้าเพจก็ไม่มี ข้อความก็ดูไม่มีความตั้งใจเลย คิดแผนไว้บ้างหรือยัง คาซึยะนี่หน้าเอ๋อเลย เจอคำเตือนของเจ้าหน้าที่ไป เจ้าหน้าที่ก็ยังเตือนอีกว่า มันก็จริงที่มีคนทำหนังสำเร็จถึง 70% แต่นั่นคือผู้ที่พยายามทำหนังแทบตายเลยนะกว่าจะสำเร็จ แต่เปอร์เซ็นต์คนที่ไม่พยายามในจุดสำคัญน่ะ 0% นะครับ แน่นอนว่าเราช่วย support ได้ ถ้าคุณมีเงิน คุณจะยอมให้นักแสดง no name ไปหรือเปล่าล่ะครับ หมายถึงมิซึฮาระนั่นแหละที่เป็นนักแสดง no name คาซึยะได้ยินคำเตือนนั้นก็พร้อมที่จะรับคำเตือนนั้นเสมอ ตกค่ำมาคาซึยะก็มาคุยกับมิซึฮาระหน้าระเบียง เขาก็อธิบายคำพูดต่างๆของเจ้าหน้าที่ให้ฟัง ซึ่งมิซึฮาระเองก็บอกว่าที่เจ้าหน้าที่พูดก็เพื่อพวกเรานั่นแหละ อย่ามองข้ามเด็ดขาดล่ะ คาซึยะก็ไม่มองข้ามหรอก เขาก็เลยถามมิซึฮาระอีกว่า เรื่องชื่อจะเอายังไง ถ้าใช้ชื่ออิจิโนเซะมันก็เสี่ยงอยู่นะ ถ้าพวกมหาลัยเห็นเข้า เธอจะใช้ชีวิตลำบากนะ เรียกได้ว่าพระเอกของเราเนี่ยเป็นห่วงนางเอกสุดๆ ซึ่งมิซึฮาระก็บอกว่าเรื่องเป็นแฟนเช่าไม่ใช่ว่าความจะแตกสักหน่อย ฉันทำใจตั้งแต่ใช้ชื่อจริงแล้วล่ะ ถ้าต้องแสดงหนังจะถูกใครที่มหาลัยรู้หรือทิ้งก็ช่างเถอะ และโดยการเตรียมใจของเธอทำให้คาซึยะเห็นความแข็งแกร่งของหญิงคนนี้ทันที เขาก็เลยคิดว่าไม่ควรทำงานนี้พลาดเด็ดขาด แต่ก็เหมือนมิซึฮาระจะรู้ว่าคาซึยะเนี่ยเป็นห่วง เธอก็เลยบอกว่าไม่ต้องคิดมากหรอก ฉันคาดหวังในตัวนายนะพ่อโปรดิวเซอร์ คาซึยะนี่หน้าแดงเลย happy จังเว้ย คนที่ชอบชม จะเรียกว่าห้วงแห่งความรักก็อาการประมาณนี้แหละหลังจากที่ทั้งสองคุยกันเสร็จก็มีตัวละครหญิงโผล่มาจะเรียกว่าตัวชงก็คงได้เธอก็มาเตือนแหละว่ามาคุยกันที่หน้าระเบียงตอนกลางคืนเนี่ยมันทำให้ฉันไม่มีสมาธิเลยถ้าจะจูจีทำไมไม่คบกันซะเลยล่ะและนี่แหละผมถึงเรียกเธอว่าตัวชงชงแม่งยังเก่งเลยทั้งสองได้ยินคำว่าจูจีปุ๊บถึงกับสะดุ้งเลยหนักกว่านั้นคือตัวชงถามว่าหรือว่าพวกคุณคบกันแล้วทั้งคาซึยะเอ่ยมิซึฮาระเอ่ยไปไม่เป็นเลยแถมมิซึฮาระก็ไม่ปฏิเสธด้วยนะส่วนตัวชงพอพูดจบก็เข้าห้องทันทีมิซึฮาระก็เข้าห้องบ้างพร้อมทั้งบอกว่าที่เรามารบกวนเพื่อนบ้านมันก็จริงนะจากนี้ไปงดคุยที่หน้าระเบียงละกันพระเอกนี่หน้าซีดเลยแบบนี้เศร้าเกินไปแล้วถึงกับแค้นหญิงสาวคนนั้นเลยเจ้านักโทษห้อง202คือทำให้พี่แกอดคุยกับมิซึฮาระนั่นแหละเช้าวันถัดมาระหว่างเข้าคลาสเรียนคาซึยะก็ยังคงแค้นตัวชงนั้นอยู่เพิ่งย้ายมาแท้ๆมาพูดอะไรกันเนี่ยซึ่งพอนึกถึงเธอคนนั้นปุ๊บก็โปเชะทันทีเจอกันที่มหาลัยซึ่งงั้นพี่แกนี่รีบหลบเลยแต่ก็เปล่าประโยชน์มูดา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  เธอเห็นปุ๊บก็รีบมาทักทายทันทีเอ๊ะคนที่อยู่ข้างห้องนี่อยู่มหาลัยเดียวกันหรอปีไหนคะพระเอกก็ตอบไปว่าปี2เธอก็เลยเรียกว่ารุ่นพี่ทันทีพร้อมทั้งแนะนำตัวเองว่าฉันชื่อยาเอะโมริมินิปี1ค่ะคาซึยะก็ขอโทษเรื่องหน้าระเบียงกลัวว่าเธอจะโกรธแต่สำหรับมินิไม่โกรธหรอกแค่รักษาผลประโยชน์ตัวเองเท่านั้นซึ่งการตอบของมินิดู hyper กระปี้กระเป๋าสุดๆแต่กลับกันพอมินิรู้ว่าคาซึยะเป็นรุ่นพี่ปุ๊บก็รีบขอโทษที่ทำเรื่องเสียมารยาทเมื่อวานทันทีจากนั้นเพื่อนของมินิก็ถามว่าคนรู้จักหรอมินิก็เลยแนะนำว่าเพื่อนบ้านเมื่อวานน่ะที่คุยกับผู้หญิงหน้าระเบียงคาซึยะได้ยินงั้นก็ระแวงสิครับกลัวว่าจะมีข่าวลือว่าตัวเองคุยกับสาวที่หน้าระเบียงคิบะรู้เข้าแล้วก็ซวยแน่นอนก็เลยขอคุยกับมินิ2ต่อ2มินิก็สงสัยแหละเอ๊ะที่หน้าระเบียงมันเป็นความลับหรอไม่ควรบอกคนอื่นหรอตัดมาที่เพื่อนของคาซึยะสักแป๊บชุนก็ถามถึงคาซึยะแหละมาหรือยังแน่นอนว่าพี่แกโดดเรียนไปแล้วแต่ในขณะเดียวกันก็มีมามิมาอยู่ในห้องด้วยตอนนี้เธอก็กำลังส่องทวิตสาเกนาโกมิเลยจะเรียกว่าโรงทำเหล้าของย่านาโกมิก็คงได้ กลับมาที่มินิกันต่อทั้งสองก็มาคุยเรื่องหน้าระเบียงนั่นแหละและเนื่องจากมินิเคยถามว่าพวกคุณคบกันแล้วหรอคาซึยะก็เลยมาอธิบายว่ามันมีเรื่องหลายๆอย่างนะแต่การทำให้ความสัมพันธ์คนอื่นมันวุ่นวายมันไม่ดีหรอกแต่ทันทีที่คาซึยะพูดประโยคนั้นจบมินิก็ดูท่าทีออกเลยว่ามาแก้ตัวให้ผู้หญิงคนนั้นแน่ๆแสดงว่าชอบเธอสินะคาซึยะก็แสดงอาการทางสีหน้าเลยออกอาการสุดๆแถมมินิได้รู้แบบนั้นเธอก็เข้าใจคาซึยะทันทีการที่คนสำคัญถูกมาพูดล้อเล่นแบบนี้ก็คงไม่ชอบเหมือนกันเธอเองก็มีแฟนด้วยเช่นกันแต่เป็นแฟนสองดีนะทำเอาคาซึยะเงิบเลยมันเหมือนกันซะที่ไหนเล่า จนสุดท้ายเธอก็บอกกับคาซึยะว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันเป็นพวกปากหนักไม่บอกใครอยู่แล้วคือหมายถึงเรื่องที่คาซึยะชอบมิซึฮาระด้วยนั่นแหละคาซึยะได้ยินแบบนั้นก็เริ่มวางใจเธอคงไม่ใช่เด็กไม่ดีหรอกตกค่ำมาเนื่องจากคาซึยะได้คำเตือนมาเขาก็ระดมความคิดสร้างเว็บเพจทันทีโดยเขาก็ไปส่องเพจต่างๆที่เคยสร้างมาว่าเป็นยังไงบ้างเขาทำยังไงนะแต่โดยรวมๆแล้วพวกเขามักจะเขียนเป็นความฝันความรู้สึกอยากสร้างหนังซะมากกว่าแต่พี่แกก็เกิดปัญหาที่ว่าเรื่องราวข่าวนี้มันเป็นความรู้สึกระหว่างมิซึฮาระกับคุณยายซายุริก็เลยต้องได้รับอนุญาตจากเธอซะก่อนแต่จะถามในไลน์ก็ยากเกินไปแถมคุยที่หน้าระเบียงก็ไม่ได้อีกทำเอาหงอยหน่อยๆไปเลยแต่ในช่วงเวลานั้นเองอยู่ๆไลน์ก็ดังขึ้นพอเปิดดูปั๊บเข้าให้มิซึฮาระไลน์มาถามว่าฉันไปห้องนายได้ไหมพี่แกนี่ลุกลี้ลุกลนตื่นเต้นใหญ่เอ๊ะอะไรกันมาที่ห้องเหรอมาทำไมกันต้องเรื่องหนังสินะชี้หายแล้วห้องรกโคตรคาซึยะจึงต้องเคลียร์ห้องซะก่อนซึ่งระหว่างที่จัดของพี่แกก็แอบคิดลึกนิดหน่อยแต่แน่นอนแหละว่านางเอกไม่ได้เข้าห้องมาเพื่อทำเรื่องอย่างว่าหรอกเมื่อจัดห้องเสร็จสรรพก็ตอบไลน์ไปว่าได้สิทันทีที่ตอบเสร็จคาซึยะก็ห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ไหวเลยเผลอพูดขึ้นมาว่า เฮ้อไม่ไหวฉันชอบเธอจริงๆแฮะ และแล้วมิซึฮาระก็มาแต่พี่แกก็เงียบสุดๆเพราะตื่นเต้นเกินไปจนมิซึฮาระพูดกลับมาว่าอะไรเนี่ยไม่ให้เข้าห้องหรอพระเอกเลยต้องเชิญเข้ามาเชิญครับผมส่วนคาซึยะเห็นการแต่งตัวของมิซึฮาระปุ๊บก็คิดในใจว่าเธอเพิ่งอาบน้ำมาหรอกลิ่นหอมสบู่จังแล้วทำไมใส่เสื้อรัดหน้าอกขนาดนั้นล่ะเนี่ยไม่อยากเชื่อเลยจะมีหญิงสาวน่ารักมาอยู่ในห้องแต่ด้วยการที่คาซึยะจ้องมองนานไปหน่อยมิซึฮาระก็เลยพูดแบบเขินๆซึนๆว่าอย่าเข้าใจผิดนะยะฉันไม่ได้มาจูจีกับนายแค่คิดว่านายอุตส่าห์จะสร้างหนังให้เลยมาให้ความร่วมมือแค่นั้นเอง สรุปคุณเธอก็ยังคงติดใจคำพูดของมินิอยู่นั่นแหละทีนี้มาคุยเรื่องระดมทุนกันต่อคาซึยะเห็นท่าทีของมิซึฮาระที่เข้ามาในห้องก็แสดงให้เห็นว่าเธอเชื่อใจเขาอยู่บ้างที่มาคุยที่นี่แถมคุณยายซายุริก็ฝากมิซึฮาระไว้ด้วยและนั่นเองทำให้คาซึยะจะไม่หักหลังความคาดหวังเหล่านี้เด็ดขาดทั้งสองก็คุยงานกันไปคาซึยะก็คิดว่าจะระดมเงินไว้ที่ 1.8 ล้านพอมิซึฮาระก็ถามแหละว่า 1.8 ล้านจะไหวหรอคาซึยะก็อธิบายเหตุผลต่างๆเลยทั้งคำนวณความยาวหนังเอ่ยคำนวณระยะเวลาถ่ายค่าเช่าอุปกรณ์กล้องตัวละเท่านี้นะคูณด้วย7วันขาตั้งกล้องแบตเตอรี่ไมโครโฟนค่ารถของจิปาถะค่าคนเขียนบทค่านักแสดงคนอื่นๆค่าสถานที่ค่าสตาฟค่าตัดต่อค่าใช้จ่ายปัญหาหน้างานรวมๆ 1.8 ล้านก็น่าจะพอมิซึฮาระที่เห็นมุมแบบนี้ของพระเอกปุ๊บทำเอาเธอนึกถึงคำพูดของคุณปู่ทันทีโดยก่อนเสียชีวิตคุณปู่พูดไว้ว่าถ้าขอความฝันต้องเป็นจริงได้แน่และด้วยท่าทางของคาซึยะที่ดูจริงจังทำเพื่อเธอมันเหมือนโดนเอาอกเอาใจยังไงอย่างนั้นพอพระเอกหันหน้ามาถามเป็นไรหรอเธอก็ตอบด้วยหันหน้าหนีเปล่าไม่มีอะไรไออาการแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเสียอาการครับผมจากนั้นคาซึยะก็อธิบายแผนไปต่างๆนานาแต่ระหว่างที่พูดไปเนี่ยคาซึยะก็ตื่นเต้นสุดๆหันความสนใจไปทางอื่นไม่ได้เลยทั้งกลิ่นสบู่เอ่ยลิปสติกที่เงางามไหนจะเสื้อรัดรูปนั่นอีกเรียกได้ว่าสภาพของมิซึฮาระตอนนี้นั้นยังกับอาวุธทำลายล้างแน่ซึ่งแผนงานของคาซึยะนั้นก็มีติดปัญหาเรื่องค่าแสดงของมิซึฮาระอยู่บ้างแต่เธอก็บอกว่าจะจ่ายให้ฉันทำไมหนังเรื่องนี้สร้างมาให้ฉันนี่แต่ด้วยคาซึยะเสนอหนังเรื่องนี้ในฐานะนักแสดงเท่านั้นทางงดจ่ายค่าตัวของมิซึฮาระไปต้องกระทบเงินทุนอื่นๆแน่มิซึฮาระเห็นก็นึกถึงช่วงที่คาซึยะขอร้องเธอในช่วงแรกๆทันทีซึ่งตรงนี้จะบอกถึงความดีอีกมุมของพระเอกก็คงจะได้ที่ต่างจากตอนแรกอะไรแบบนั้นขณะที่ทั้งสองปรึกษาหารือกันไปคาซึยะก็บอกว่าเรื่องนี้บอกเล่าถึงคุณยายซายุริกับมิซึฮาระจะดีที่สุดนะมิซึฮาระก็ยินยอมให้เขียนตามนั้นเลยขอแค่ความฝันเป็นจริงเรื่องอื่นจะเป็นยังไงก็ช่างและทันทีที่การพูดคุยดูผ่อนคลายมากขึ้นท้องคาซึยะก็ร้องหิวข้าวทันทีมิซึฮาระก็เลยอาสาทำอาหารให้เมนูนั้นก็คือไข่ทอดนั่นเองคาซึยะที่ทานคำแรกไปปลื้มใจ สุดๆอร่อยจริงๆมิซึฮาระก็เลยอยากให้บอกรสชาติบ้างเป็นยังไงแน่นอนแหละมันอร่อยโคตรๆก็คนมีความรักหาอะไรก็อร่อยและเมื่อไม่มีอะไรให้มิซึฮาระทำแล้วเธอก็เลยขอตัวกลับก่อนแต่ก่อนจะออกนั้นคาซึยะก็ขอบใจมิซึฮาระที่ทำให้เขาตัดสินใจอะไรหลายอย่างได้และเขาก็จะเอาเงินที่เก็บบางส่วนมาใช้เพื่อทำหนังด้วยแน่นอนแหละว่ามิซึฮาระไม่เห็นด้วยไม่อยากให้ทำแบบนั้นแต่คาซึยะก็ตอบด้วยสีหน้าหนักแน่นว่าอย่าเข้าใจผิดสินี่ไม่ใช่ความฝันของมิซึฮาระแต่เป็นความฝันของผมตั้งหากการใช้เงินเพื่อตัวเองมันเป็นธรรมดาออกนี่แต่เธอก็เตือนแหละว่าอย่าฝืนมากนักล่ะถ้ามีอะไรก็ไลน์มาขอความช่วยเหลือได้นะและทันทีที่เปิดประตูออกไปก็เจอรุกะอยู่หน้าห้องพอดีและนี่ก็เป็นเนื้อหาสะดุดรักยัยแฟนเช่า ภาค 3 ตอนที่ 1สำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ทัวเล็ตตามภาพนี้เลยและก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe โอ้ยแสบคอเอาเป็นว่าพอแล้วกันพันส์อัลตร้า